หวานเนี่ยมันจะเงียบ <laughs> มันไม่โผล่หัวมาเลยนะเออมันก็กลัวเหมือนกันนะครับ มันมองเห็นคนนะ มันมันอยู่ในน้ำมันมองเห็นคนแต่เราอยู่บนบกมันมองไม่เห็นสัตว์น้ำที่อยู่ข้างใน แต่มันมันรู้นะครับ แล้วถ้ามันเกิดมันว่อนตรงไหนบ่อยๆนะ ท่านอย่าไปเผลอใจนะครับวานลงไปไม้ครับ <laughs> กล่าวสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมันนะครับลงไปนี่มีแต่ไม้ นะครับนั่นแหละมันก็เป็นวิธีการปรับตัวอย่างหนึ่งนะครับ หนู อ้าวถามจริงๆระหว่างมันมีรูปูกับรูหนูเนาะ รูปูกับรูหนูเนี่ยรูไหนใหญ่กว่ากัน <laughs> รูหนูป่ะ โอ้ อันนี้ยอมรับเลยใช่ไหมว่ารูหนูใหญ่กว่า
ไม่ไม่ใช่รูปูค่ะอาจารย์
โอ้ เห็นมีคนแย้ง
เพราะว่ารูหนูเขาจะปิดเขาจะปิดปิดปากรูเอาไว้เขาจะไม่ให้เห็นว่าเป็นของหนูเป็นรูหนูนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่ารูปูเนี่ยเขาจะเปิดเลย
โอ้โห
แปลว่าใหญ่กว่า
โอ้โห โอ้มีคนแย้งก็มีคนแย้งนะว่ารูปูใหญ่กว่ารูหนู คือรูหนู เวลามันขุดตามจอมปลวกเนาะ มันจะมีหุย คุณเจ้าหุยคืออะไร แปลว แปลวแปลวอ่ามันจะมีแปลว
เนื้อแตก
มีแปลวอยู่ด้านหลัง เพื่อถ้าใครมาข้างหน้ากูก็ออกข้างหลัง เอาตัวรอด ความลับนะ ยิ่งเป็นแย้ใช่ไหมฮะ แย้นี่